นะครับนี่เป็นมีดเหน็บนะครับด้ามประกบ นะครับ เป็นงานจากเหล็ก S50 นะครับ โลโก้นอรัญญิกอย่างชัดเจนอันนี้เบอร์1นะครับ เบอร์1นี่ก็จะมีความยาวอยู่ที่เฉพาะใบ 12 นิ้วนะครับ ด้ามอีก 5 นิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับ ส่วนเบอร์2ก็จะใบยาวอยู่ที่ เกือบ11 นิ้วนิดๆนะครับพร้อมโลโก้ชัดเจนนะครับตีเบอร์2ไว้นะครับด้ามประดู่นะครับก็5 นิ้ว 2 หุนนะครับ ส่วนเบอร์3นี่ก็จะใบยาวอยู่ที่10 นิ้วนะครับ ตรงนี้จะตอกเลขไว้นะครับเบอร์ขนาดนะครับ ส่วนหมุดอันนี้เบอร์4ครับนี่ใบยาวอยู่ที่9 นิ้วนิดๆนะครับ ส่วนหมุดเราก็ยึดให้ถึง4หมุดนะครับ เพื่อ แน่นหนาและก็ทนทานนะครับคือ ปกติจะมีรูร้อยเชือกอยู่ตรงนี้ตอนนี้เราใส่หมุดแทนไปเลยนะครับ ก็เน้นความแน่นหนานะครับมีดใช้งานได้จริงครับ สนใจก็สอบถามได้ครับขอบคุณครับ